โลกวัดบ้านแถว ก็มีความยินดี ต้อนรับท่านทั้งหลายที่มาร่วมงาน ทำบุญอุทิศให้กับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รัตนบัวสนท่านก็ได้ วายชนไป ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็น่าจะประมาณสักหนึ่งร้อยวันได้ วันนี้ทาง ท่านเจ้าภาพซึ่งก็โดยการนำ ของคุณแม่ชุนล้างแซ่จึงและครอบครัวและคุณอัชราบัวสนและครอบครัว อีกทั้ง ศิษยานุศิษย์เพื่อนๆพี่โลกวิทยาคมรุ่นที่สิบเก้า ทับที่ยี่สิบเอ็ดนะก็ร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพ จัดงานหนึ่งร้อยวัน วันนี้จัดงานหนึ่งร้อยวันทำบุญอุทิศให้กับศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตนบัวสน ก็มี ลูกศิษย์ลูกหาญาติพี่น้องที่ให้ความเคารพท่านได้มาร่วมงานในวันนี้ นอกจากงานทำบุญอุทิศหนึ่งร้อยวันแล้ววันนี้ก็มีคณะเจ้าภาพที่นำพระไตรปิฎก ซึ่งก็โดยการนำของ ท่านพระครู สังฆภารพิสุทธิ์สังฆพานพิสุทธิ์และคณะและคุณเฉลิมเกียรติปาจาริวัฒน์ และคณะทีมงานท่านได้มาจากจังหวัดนนทบุรี นำพระไตรปิฎกพร้อมตู้ มาถวายให้กับสำนักปฏิบัติธรรมวัดบ้านแถว วัดบ้านแถวในขณะนี้หากว่า หลายท่านที่อาจจะยังไม่เคยมาหรือว่าท่านที่เคยมาแล้วเมื่อ สองสาม ปีก็อาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง ขยับขยาย เพราะว่า วัดบ้านแถวเราตอนนี้ก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสำนักปฏิบัติธรรมขึ้นทะเบียนเป็นสำนักปฏิบัติธรรมนอกจาก จะขึ้นทะเบียนเป็นสำนักปฏิบัติธรรมแล้วก็ ยังได้ เป็นสำนักเรียนทั้งบาลีนักธรรมบาลีโดยเปิดสอนตั้งแต่นักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกและ ปริญญาธรรมประโยคหนึ่งสองจนถึงประโยคเก้านะซึ่ง สำนักสำนักเรียนแห่งนี้ก็เมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีพระ นิสิตของ สำนักเรียนแห่งนี้ก็ปรากฏว่าเข้าไปสอบบาลีสนามหลวงแล้ว มีพระภิกษุสามเณรนี่สอบ ได้เป็นจำนวนมากนะ ก็ถึงขนาดว่าได้ติดอันดับหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลก ก็เลยทำให้สำนักเรียนแห่งนี้ เป็นที่จับตามองของหลายสำนักเมื่อเดือนที่แล้ว ก่อนที่จะมีการสอบธรรมสนามหลวง สถานที่แห่งนี้ก็ได้จัดเป็นที่อบรม อบรม บาลี อบรมบาลีซึ่งก็ มี สำนักเรียนต่างๆส่งเข้ามาอบรม หลายร้อยหลายร้อยเพราะว่า เขาคงจะเข้าใจว่าสถานที่แห่งนี้มีครูบาอาจารย์ที่เก่งนะเพราะว่าทางท่านเจ้าวาดก็คือท่านพระอาจารย์พระอธิการพงธรรมธรรมถรังสีท่านก็ ในอดีตท่านก็เป็นนาคหลวงนะแล้วก็จบปริญญาธรรมเก้าประโยค ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านก็ เป็นว่าที่ด็อกเตอร์ของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งก็จะเข้า รับประทานประสาทปริญญาบัตร ประมาณเดือนธันวาที่จะถึงนี้ นะก็ เนื่องจากว่าท่านก็เป็น พระนิสิตพระที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษา ก็เลย วัดบ้านแถวก็เลยมีการ ปรับปรุงทั้งปริยัติปฏิบัตินะและปรับปรุงอาคารสถานที่ ด้านปริยัติก็คือการศึกษาเล่าเรียนให้ความสำคัญอย่างที่ได้กล่าวมาก็คือมีการเรียนการสอนแม้แต่ในวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีนักเรียน ในโรงเรียนละแวกใกล้เคียงที่นำเด็กป ห้า ป หก มาเรียนภาษาอังกฤษในช่วงเสาร์อาทิตย์ ส่วนถ้าเป็น ภาคปกติธรรมดาก็จะเป็นสำนักเรียนนักธรรมบาลี อย่างที่ได้กล่าวมาส่วนทางด้านการปฏิบัติ เอาสำนักปฏิบัติธรรมวัดบ้านแถวก็จะมีญาติโยมจาก จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดใกล้เคียงหรือว่า ไกลๆก็มีมาปฏิบัติธรรมในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะซึ่งก็มีเป็นประจำทุก ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะไม่ขาดเฉลี่ยแล้วต่อปีถ้าเฉลี่ยออกมานี่ก็ ในรอบศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็ ประมาณสิบกว่าท่านที่เข้ามาปฏิบัติธรรมทั้งอุบาสกอุบาสิกา ส่วนเป็น รอบเดือนรอบเดือนก็จะมีพระ ที่ท่านเข้ามาปฏิบัติธรรม มาอยู่ปริวาสอย่างรอบนี้ก็จะมา ทุกวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบเก้านี้ก็จะมีพระ ที่ท่านเดินทางมาจาก ทั่วทุกจังหวัดเหนือสุดในรอบนี้ก็มาจากจังหวัดเชียงรายมาจาก
นะแล้วก็ พระ วินัยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระวินัยของพระก็จะแยกออกเป็นพระวินัยที่เป็นศีลของพระภิกษุสงฆ์ ภิกษุณีนะแล้วก็พระอภิธรรมนะก็หลักๆจะเป็นสามกอง ใหญ่ๆนะในพระไตรปิฎกนะจะได้ แยกเวลาอ่านได้ถูกนะถ้าอ่านเรื่องพระสูตรคือเรื่องราวสตอรี่ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเสด็จไปตรงนั้นตรงนี้เจอเรื่องราวต่างๆนานาที่เกิดขึ้น นะก็จากพระสูตรทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ ไม่ว่าจะ พระองค์เสด็จไปตรงไหน นะอันนี้เป็นเรื่องราว ส่วนอภิธรรมนี่เป็นหัวใจ เป็นหัวใจ ของพระไตรปิฎกอีกเป็นจิตเจตสิกรูปนิพพานอะไรต่างๆเนี่ยเป็น หัวใจล้วนๆไม่ได้มีแปลอย่างอื่นเลยนะเป็นเรื่องของภาษาบาลีนะที่เกิดขึ้นในเรื่องของ พระอภิธรรมนะซึ่งมีหมวดหมู่เจ็ดคัมภีร์นะพระสูตรพระวิภังค์พระอะไรต่างๆแยกออกไปเป็นลำดับนะซึ่งซึ่งเกิดขึ้นวันนี้ก็ ญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วนะโยมนะฟังเสียงพระอาจารย์แบบนี้จะได้รู้เหมือนกันวันนี้เป็นพระก็งงเหมือนกันแล้วก็โยมถามเอ๊ะพระไตรปิฎกมีกี่เล่มหลวงพ่อจ๊ะ บ่แม่นเลยครับต้องสี่สิบห้าเล่ม สี่สิบห้าเล่มมาจากการสังคายนาออกเป็นเท่าไหร่ ในสี่สิบห้าเล่มโยมก็ฟังพระอาจารย์แป๊บหนึ่งเราก็จะได้รู้ว่าเออ ในพระไตรปิฎกทั้งสี่สิบห้าเล่ม แบ่งเป็นหนึ่งพระวินัย พระวินัยคืออะไรก็พระวินัยของพระนี่แหละที่ท่องพระวินัยกี่เล่มแปดเล่ม อ่าในสี่สิบห้าเล่มนี่มีพระวินัยแปดเล่ม อย่างที่สอง จากพระวินัยเป็นพระสูตร เห็นไหมพระสูตร พระสูตรกี่เล่มครับยี่สิบห้าเล่ม พระคุณเจ้าด้วยนะครับผมถวายความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับบางทีไม่รู้เนาะอันนี้ก็จะได้ถวายไปติดขาติดแข้งจากกรอบจากปริวาสอย่างน้อยก็รู้ว่าสี่สิบห้าเล่มของพระไตรปิฎกนี่แบ่งเป็นอะไรบ้างบางทีเป็นพระนี่โยมถาม ด่าโยมกลับอีกนะเพราะตัวเองตอบไม่ได้ มาถามเห็นอย่างพระไตรปิฎกคือพระไตรปิฎกมันว่าไหมเออดังนั้นพระไตรปิฎกทั้งหมดมีสี่สิบห้าเล่มจัดตามสี่สิบห้าพรรษาของพระพุทธเจ้า แบ่งเป็นพระวินัยก็คือศีลของพระศีลของเณรศีลของภิกษุณีแปดเล่ม แล้วมาเป็นหมวดที่สองเป็นพระสูตรยี่สิบห้าเล่ม และอันที่สามเป็นพระอภิธรรม สิบสองเล่ม รวมเป็นสี่สิบห้าเล่มนะครับแค่นั้นครับในพระไตรปิฎกมีอยู่แค่สามหมวดแค่นั้นเองแต่จะแยกรายละเอียดออกไปเป็นพระวิภังค์พระอาจากอะไรต่างๆแยกออกไปอีกเป็นต่างหากเราเอาง่ายๆว่ามีทั้งหมด สี่สิบห้าเล่มเป็นพระวันนี้ที่ หลวงพ่อพระครูท่านจะมาถวายและก็ศรัทธาญาติโยม ใครได้ถวายพระไตรปิฎกวันนี้นี่โยม มีปัญญาสว่างไสวใครอยากมีปัญญาขอเสียงสาธุการโยมสา ธุโอ้โยมมีปัญญานะได้ถวายพระไตรปิฎกก็เป็น ของพระพุทธศาสนานะไม่งั้นได้ถวายอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้งงๆถวายพระไตรปิฎกอย่างนี้เนาะนี่คือผู้ให้เข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เราถวายวันนี้เนี่ยมันมีค่าขนาดไหนนะบุญจากการสร้างศาลาการประเรียนสร้างโบสถ์สร้างวิหารปลูกต้นไม้สร้างอารามสร้างวัด บุญนี้จะส่งผลให้โยมได้ทั้งกลางวันกลางคืนทั้งยืนนอนยืนเดินหลับตื่นจะนอนหลับบุญก็ได้บุญจะตายแล้วไปอยู่บนสวรรค์โยมก็ได้บุญนั้นวันนี้ใครยังไม่สร้างศาลานะโยมนะอย่าพลาด นะอย่าพลาด <laughs> ปักต้นผ้าป่าร่วมกันได้เพราะบุญนี้แหละจะส่งผลให้โยมนะที่ได้บุญกุศลร่วมกันเห็นไหมโยมได้บุญมหาศาลจากการสร้างพระไตรปิฎก ทำไมได้บุญเยอะเพราะเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และมาฟังพระไตรปิฎกถ้าจะฟังก็ต้องนั่งในศาลาถ้านั่งรอบวัดก็หงุดหงิดอีกดังนั้นจึงสร้างศาลาการประเรียนด้วย เนี่ยหน้าตามหาเศรษฐีทั้งหลายแหละนะที่นั่งอยู่ตรงจุดนี้เรามาร่วมกันนะวันนี้ ให้วัดบ้านแถวของเราโดยเจ้าที่การนพธรรมธรรมธรังสี นะท่านเป็นเจ้าคณะตำบลและท่านเกื้อกูลคณะสงฆ์ที่เดินทางมานะโยมวันนี้ จากทิศทั้งสี่นะตาคตานาคตาสัตว์ทั้งที่มาแล้วและไม่ได้มาแล้วนะอันนี้ก็ ให้ทราบข้อมูลพอสมควร
พระพุทธเจ้าท่านจะปรินิพพานท่านก็ได้ให้โอวาทกับ สงฆ์สาวกของท่านว่า จงยังความประมาทให้ถึงพร้อมก็คือหมายความว่าท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทเพราะว่าถ้าพูดกันแบบภาษาบ้านๆเราก็คือว่า มันไม่แน่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่สิ่งที่ว่ามันแน่ๆบางที มันก็อาจจะไม่
ขอเข้าสู่พิธีการสงฆ์ ขอ เป็นตัวแทนของพวกเราแล้วก็ต้องขอเรียนเชิญ คุณอัชราบัวสนตัวแทนคณะท่านเจ้าภาพจุดธูป หน้ารูปของศาสตราจารย์ดรรัตนบัวสน
สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทโธสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัม ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยสาอามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาทินาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะภูคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทา ยิ
สาธุ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาศายะปริตังภูตปังคลัง
Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu.
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สัพพะ นังอุปสันตตาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาศเมตุสัพธัมมเสนาสุขตานุโภโยโลกัสสะปะโภ กิเลสเจตากันโตสยังสันติโยจะโกจะสวะ ตรายาจะวินาศเม ตุ นะโมอะระหะโต เอตัมมังคลมุตตมัง รติวิระ โตจะวัฏาโลจะนิวาโต สังโฆทิรตัญยุตากาลา นังกาเลนะธัมมัสสะกัจจาเอตัมมังคลมุตตมังตโม สัมมจริยัญจะอริยสัจจานัสสนานิพพานสัจจิริยาเอตัมมังคลมุตตมังเตนะสุวัติโหตุชยา มตังปณิตังยตาจวาสักยมุนีสมาธิโตเตนะตังเตนะตังเตนะสมาธิอิติตังปิตังเม รัญญมาอุสมาธิตังเตนะสมนวิจติตังปิตังเมรัตนังปณิตังเอเตนะปลานิตังปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุนิพุติงอุจจมานาอิตังปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีตัง มานะสัมภา อปริมาณาปุตตังอโตตติริยันตสัมภาตังอเวรังอสปาตัง นิสิโนวาสยาโนวายาวทัสสวิกตเมโส ติธรรมาสุขิติจานุปกรรมสีลวาทัสเนนะสัมปันโน อิตระโภโลสิก กตาเม หะ กตาเมปริตาปฏิกวันตุพุทธานิโส ติโลเกสีลกุโนสัจจังโกจายโนชยาเห เทนะกามามิสัจกิริยมนุตตรังกาวาจิตวาธรรมปลัง ตัง มังคลังจโยจามนาโคสกุณาสสัพโพปาปัสสโหตุสุปินาคตังตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยัง ปะโหตุสุปินาคตังตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม ตุ สรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะ โสกาปัสสะ นิโสภาโหตุสัพเพปิปาติโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัพพตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัพพายติลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตา ปานาเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนะนาคังคันธามิสัพพะโส อิติปิโสภะคะวะ สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสัจยานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปตวิโภเนะสัทธาโส ติ ภาวันตุเต
ในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณเฉลิมเกียรติปาจาริยวัฒน์เป็นตัวแทนคณะผู้นำบุญกล่าวคำถวายพระไตรปิฎกพร้อมทั้งคู่ขอเรียนเชิญ
สังโฆปฏิชานาตุ มะยังพันเต เตปิตะกัง สัมมังชุสัง พุทธปริสายะ
พุทธบริษัท
สัมมาปฏิปติ
ปฏิ
โสภ
โส
นายะ
นายะ
สังฆสะ
สังฆสะ
นิยาเทมะ
ยาเจ
สาธุโนพันเต
สาธุ
อะยัง
อายัง
พุทธปริสายะ
พุทธปริสายะ
สัมมาปฏิปติ
สัมมาปฏิปติ
โสภนายะ
โสภานายะ
ปิตกะ
วิตากา
กัสสะ
ปัสสะ
สามัญชุสัสสะ
สัสสะ
ทานัสสะ
ทารัสสะ
อนิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อะทีนันจะ
อาทีนันจะ
ปิยาธนานัง
ปิยาชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบถวาย
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบถวาย
หนังสือพระไตรปิฎก
หนังสือพระไตรปิฎก
พร้อมทั้งตู้นี้
พร้อมทั้งตู้นี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
เพื่อความงดงาม
เพื่อความงดงาม
แห่งสัมมาปฏิบัติ
แห่งสัมมาปฏิบัติ
ของพุทธบริษัท
ของพุทธบริษัท
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายหนังสือพระไตรปิฎก
แห่งการถวายหนังสือพระไตรปิฎก
พร้อมทั้งตู้
พร้อมทั้งตู้
เพื่อความงดงาม
เพื่อความงดงาม
แห่งสัมมาปฏิบัติ
แห่งสัมมาปฏิบัติ
ของพุทธบริษัทนี้
ของพุทธบริษัทนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชน
แก่ปิยชน
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
มีมารดา
มีมารดา
บิดา
บิดา
เป็นต้นด้วย
เป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
อิมานิมะยังภันเต ปังสุกูระจีวรานิ สปาริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ อิมานิ ปังสุกูระจีวรานิ สปาริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต หลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ เครื่องไทยธรรม มีปัจจัยสี่เป็นต้น เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ในลำมาไกลมาถึงเมื่อเช้าเนี่ย ก็ ขยายมาฝั่งนี้มั่ง อ่า พอหลังจากที่คณะของหลวงพ่อพระครูสังฆพันธ์ที่เรียนเชิญคณะของคุณแม่ชุนลังคุณอัชรา บัว บัวสนนะฮะ ทีมงานของ เนี่ยโยมพี่แห้งนะโยมพี่แห้ง
โยมเอาวางแล้วก็หยิบทีละซองเอาวางแล้วก็หยิบทีละซองถวายสอง
ถวายเลย
อ่าสองมือโยม
เราคนละชุดไหมยืนได้แต่ยืนได้นะ มาเอาบุญร่วมกันแล้วภาษาบ้านเราเรียกตุ้มโฮม มา ประมาณสามวัน เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้ววันที่สิบเก้าก็จะมีคณะหลวงพ่อหลวงพี่อุปชามาจากทั่วทุกสารทิศมาปฏิบัติธรรม ที่นี่ พอ
สาลีนัง โภชนัง สะอุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมิ สปาริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะทตานิ สปาริวารานิ ปฏิคันหาตุ อาทีนันจา ยาตกานัง กาวะตานัง แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ผู้ทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
สา
ธุ ปุเรนติสาคลัง เอวเมนังอุปกัปปติ อิชิปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโช ติระโสยะถา จะเมโคตมโนปะเนนังโตเท เต ชยเสติ ธนังลาภาโส ติภะ หันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนะสตา หันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพโน ภาเวนะสตาโส ติ ภวันตุเต
พุทธังภควันตังอภิวาเท มิธัมมังนัมสสา มิ สังฆังนามา มิ
ก็
โอ ยา โมเล สัจยา นันติวัตโน เอ วังตวังวิชยโยโห ติชยสุชยรามจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังกินังปทัง
สาธุ